วันนี้ก็มาประชุมสัปดาห์สนทนาศิษย์ลูกนี่ พี่อรินก็ป ห้า แล้วมีอะไรให้แม่ชมบ้าง
เข้าไปเลย อันนั้นน่ะนี่หน้าห้องแม่ไปเขียนเลย
อ๋อ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาชมกัน
ให้ให้หาเองเพราะว่า
ถ่ายคุณพ่อดู หาเองเหรอ
หาเองเลยไม่บอกอันไหน
เดี๋ยวลองหาก่อนนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง
หาเอง
หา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 ลายมืออรินก่อน
มีเติมเกม Roblox ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
รักแม่เติมเกม Roblox จากกิติพัฒน์
อ้าวไม่ใช่ แป๊บนึงหาก่อนนะ เจอแล้วค่ะ นี่ของน้องอริน อ่า
ให้อันนี้ให้แม่เขียนตรงนี้เลย
โอเค เขียนว่าอะไรอ่านก่อน คุณแม่อริลดา
เขียน
หนูรักแม่นะ ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาจนหนูโตนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เติมเกมถึงสิ้นปีนี้ เย้ จุดพลุเลยไม่เติมเกมถึงสิ้นปีจริงปะเนี่ย หรืออาจจะตลอดไปเลยก็ได้ ฮ่าฮ่าหนูจะตั้งใจเรียนเพื่อแม่ อุ้ยปลื้มมาก
ปลื้มเพราะว่าบอกว่าไม่จะเกินถึงเกียบ
ก็คือสรุปเป็นเด็กดีให้เขียนเลยไหม ให้เขียนเลยไหม
เขียนเลยก็ได้แต่หนูอยากเขียนเองอ้าว
โอเค อ้าว จะได้อวยลูกใช่ไหมอ่ะเขียนก่อน เขียนก่อน
ใช่เขียนว่าหนูสวยมาก
เดี๋ยวเขียนก่อนนะ อ่ะ คุณแม่ก็เขียนแล้วนะ ก็ถึงน้อง Rina Arinrada คุณแม่ภูมิใจที่หนูโตขึ้น มีความรับผิดชอบ ลูกมีความขยันหมั่นเพียรในการทำการบ้านทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอ ขอให้รักษาความดีไว้ค่ะ พ่อแม่เป็นกำลังใจให้ลูกเสมอนะคะ บันทึกรักจากแม่ ตอนนี้น้องอรินก็อยู่ป ห้า ละ
เปิดได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ก็เก้าขวบแปดเดือน อะ มีอะไรโชว์แม่อีกคะลูก
ข้างหลังแต่ว่าไม่ให้ไม่ไม่บอกว่าอันไหน
ไปค่ะ ไหนดูซิ มีเขียนอะไรอีก สัปดาห์สนทนาสิทธิ์ลูกนะคะ อุ้ยโต๊ะเราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ ตรงกลางเหรอ โอ้โห ดูยากนะแบบเนี้ย ไหนหันมายิ้มหน่อย
หนูอยู่ตรงกลางแบบแทบจะตรงกลางเลยอ่ะ
ก็วันนี้น้องหยกนะ ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่ปหนึ่งเลยน่ารักมากดีๆ
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยไปหาเลยไปหาอยู่ตรงกลางแถวตรงกลาง
อยู่ใกล้กันดูแลกันไป ช่วยเหลือกันนะลูกนะ มีมีเตือนกันทำกันบ้านด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง
หาก่อนอ่ะเจอแล้วค่ะนี่ค่ะ สวย คือทำสองด้านนี้นะคะทำสองด้านนี้นะ โอเค ถ่ายผลงานก่อน ชึบ โอเค มีอะไรให้คุณแม่ดูอีกคะ แป๊บๆนะคะปห้าแล้วตอนนั้นอยู่กับน้องหยกก็
กระดาน
ปหนึ่ง อันนี้คุณแม่นั่งกับใครอ่ะ อุ้ยรักแม่ที่สุดในโลก
นั่งกับ อันนี้นั่งกับแม่หยกไง
อ่ะจริงเหรอ อันนี้เด็กจัดที่เองปะเนี่ย
ใช่หยกบอกว่าจะนั่งตรงนี้หนูไม่นั่งตรง
ฮะ โอ้โห
นี่มีหูให้แม่ด้วยนะเนี่ย
มีอะไรตารางเรียนเวรประจำน้องก็อยู่วัน เวรวันเวรวันอะไรอะลูก
อังคาร
เวรวันอังคารใช่ เวรวันอังคารนะคะ น้องอารินนะ อันนี้บันทึกรักจากแม่เลย ค่ะ ก็มีอาจารย์ประจำชั้นเป็นอาจารย์อนิรุตนะ สอนคณิต แล้วก็สุขศึกษาอาจารย์ อ๋ออาจารย์อรทิพย์สอนด้วยปีนี้นะคะ อ๋อเรียนกับอาจารย์พัดด้วยนะ สุข
ให้หาเอง
ตามเลขที่แน่นอนนี่ไอ้น่ารัก
นับถึงเลขที่หนึ่งสองสาม
อันนี้ครูถ่ายใช่ปะ สวัสดีค่ะลูก พูดดังๆนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิรดาเฉลียวเกรียงไกร นี่คือแม่ของดิฉัน แม่ของดิฉันชื่อว่า เกศศิรีเฉลียวเกรียงไกร ฉันรักแม่ของฉัน เพราะว่าแม่ของฉันดูแลฉันทุกๆอย่างและรักฉัน
ภาษาจีนนะภาษาจีนด้วยค่ะ
大家好，我叫阿里拉达石榴江该，这是我的妈妈，我的妈妈叫给西里石榴江该。我爱我的妈妈，我的妈妈洗衣服、做饭。妈妈会鼓励我，爱我，谢谢。
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัจจิมา นี่คือแม่ของฉันค่ะ ชื่ออุไรวรรณ 大家好，我叫阿西玛，这是我的妈妈，叫อุไรวรรณ
เพราะเพราะไปเพราะได้ไหม
ได้